สวัสดีครับ ยายมัย Official ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ พามาเบิ่งศิลปินเพิ่นครับ หลังจากจบเต้ยลาครับ
เอานั่งไปรถนั่งไปรถ
อีหลีมันตอนแหลหลายมือแล้ว
เอามานะ
มันจะบ่แม่นคอยเป็นคนที่แบบบ่อยากเอาลองขึ้นเขา
ผู้สาจริงใจกับทุกคนติมาว่าตอแหลได้จังไหน
โอ้ยบ่เอาเด้อ เพิ่นให้ลองก็ลองคือเก่านั่นล่ะ
เออ
ปะ เพิ่นให้ลองก็ลองคือเก่าหั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ่ให้ทายตัวเองเขาให้แต่ผู้อื่นทาย
สวัสดีจ้า
อยาก มันบ่มีไผทายเฮาแล้ว ก็ต้องได้ทายเจ้าของ
เอาสิหาว่า โอ้ย
สวัสดีจ้า
จะมาปวดเอ็นข้ออะไรอยู่เดี๋ยวนี้
เป็นยังแม่
เอาถือไว้แล้วก็ทายตัวเอง เออนั่นล่ะ
ได้เดี๋ยวว่าแม่
เออ
สองมือ
เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บ
จะไปใส่แม่
<laughs>
ของก่อนเห็นว่านี่ กล่องตัวนั้นมันกลับกล่องว่าได้
โอ้ โอ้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  ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธา มื้อนี้เบิ่งแหน่จังหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ
ที่จ้างหมอลำมา
ขอบคุณท่านเจ้าภาพแม่แก้มเนาะมื้อนี้จ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่พี่น้องเบิ่งฟรีๆ
<laughs>
ผู้ใดมีปัจจิตปัจจัยอยากร่วมทำบุญกับทีมงานเจ้าภาพหรือว่า
เออ
ทีมงานเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นบุญกุศลมาในมื้อนี้เนาะเฮ็ดบุญกุศลให้
เออเออเออ เออ
อืมกับพ่อพ่อเพิ่นหยังเพิ่นก็ว่าไป
เออเห็นตะข้อไป
อืม การร่วมไปได้เงินตัวนี้แม่แก้มสิบ่ไปใส่จ้า บาทแม่แก้มรู้สิเอาเขาวัดเขาว่ามื้อเสาร์เขาโรงเรียน
เอาเร็วๆรีบมาแม่แม่พญา
โอ้แต่แต่
โอ้ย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  ล่มก็อย่าลูกเด้อ กิ่งไปโลด
บ่สนนี่ยังกูได้เลยแม่ปานนี้
เนี่ย
จะนอน
เดี๋ยวเด้อนั่น
ปลุกก็บอกไปปลุกที่เมื่อคืนนี่เขายังจะหักเงินอยู่
เอ้า
สากห้านั่นแม่
แม่แม่แต่ตัวแม่เองแม่ยังเอาไม่รอดเลยเมื่อคืนน่ะ
คอยก็นอนหลับ รอ คอยไปหยอกเจ้าอะไรเนี่ยคอยก็ว่าอยากหลับคอยไปหยอกเจ้าอะไรเจ้าก็บ่สนใจคอยก็ออกมาบัดนี้คอยก็มานอนหลับบัดนี้เออเดี๋ยวแม่ลุงแม่ยายลุงแล้วก็มาสวง
เออเห็นบ่ เออบ่หูเมียเลย เออ นั่งอยู่เฉยๆบ่ออกไปเลยเลยไม่เอาไปไหนไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้
ไปหยอกแม่ลุงกันนะไปว่าเออเดี๋ยว
บอกกับไป
เออเป็นแม่
ว่าจะถ่ายคลิปกัน
ยิงแน่มือนี่ยิง
วันนี้แบบจริงๆเลยนะนั่งอยู่เพื่อนมาลอง
เออจะ
ไปนะ
คอยว่า
นี่ตัวลองเพลงเฉย
ตั้งไหนแล้วก็มาหาแต่ก็เลยนอนหลินถาดซะ
เออเฉยดี ปกติก็ไปหาอีหลี
อีหยังวันนี้เห็นได้ยิน
เอ๊ะทางนี้หอดกับว่าเห็นกันซ้ำ
ได้ยินแต่เสียงแม่แก้มคือสารตายเลย
วายุคิดวายุ
มือที่สองแล้วเด้อทีนี้
ก็แม่ไม่ไหวไงไปบ้าน
เป็นจังไหนอะเมื่อยเป็นจังไหนวะ
มันน่าเห็น มันก็เล่น
นอนยังไงตื่นแต่เช้า
ว่าก็พูดเพื่อน
มันได้นอนยามคืนนั่นวันล่ะ นอนสี่โมงแลง จะมาไปหอดเกือบหาทุ่มยังลุกขึ้นมากินข้าว มันใหญ่ ทุละทุลังทุโลทุละ
ย้ำขึ้นกับว่าหลับเลยแม่แม่นอนบ่หลับย้ำขึ้น
นาย
ก็มาเจ้า ไปหน้าเนี่ยมั้ง นอน
เอาผู้ใดนี่พอวัด พอวัดผู้ใดนี่พอวัด
สี่โมงแบบเที่ยงกว่ากับขึ้นอยู่เออแค่นั้นมันนอนบ่เป็นแค่นั้น
มันมีค่าขนมกินขนาด เอาให้ทำไมมานี่ ทั้งสองคนเลยบอก ทั้งสองคนเลยวันนั้น
สองละโน
อ่าพอพอแล้ว
น่ะน่ะเอาให้เอาให้เร็ว
เอา
มาหอม
ๆเอาให้พ่อให้ร้อยหนึ่งลูกให้ร้อยหนึ่ง
เอา
มาเอาตีฟอาจารย์นักดนตรีสองท่านเร็วๆ
มาคนละร้อย
เออ หอมแก้มพ่อวัดให้ดูก่อน
<laughs> พอกับลูก
เออเออเออ
จะให้
เออ
มาหอมแก้มพ่อวัดก่อนจะเอาให้เนี่ย
โอ้หอมแก้มอีก
คนละลอยคนละลอย
เดี๋ยวพอหาเงินกันลูก
ค่าขนมร้อยหนึ่งผู้เด้อหอมแก้มเด้อ
หอมแก้มต้องเป็นพันไหม
แล้วแล้วสิมาหอมแก้ม
เอาคนนี้หอม
เอาแล้วเกี่ยวค่าขนม
เออ
เขาสิให้ค่าขนมแม่ไปหอม
ไม่กินพวก
ไม่กิน
แก้ม
เดียวกันเขาไม่กินพวกเดียวกัน
เอาวะ
เดี๋ยวหาเงินก่อนแป๊บนึง
เอาถ้านี้ก็เอาเฮี้ยงแต่วันอาทิตย์
ให้ไผ่หอมไผ่
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
พ่อวัดนะหอมเขายังเขาหอมกว่า
หอมกันหอมขึ้น
แหม
หนึ่งสองสาม
ลอยหนึ่งหอมแก้ม
เอาแม่มาแม่ มาแม่
เอาลอยหนึ่งหอมแก้ม
เร็วเร็ว
มันคือการแสดง
เออมันคือการแสดง
โอ้เต้ย เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้การแสดงต้องพี่เลยคิดจริงนะ
เป็นอะไรขึ้น
จะดี
พี่ว่าเราคิดจริงนะ
อาจารย์นักดนตรี
เร็วๆดิจะดีกีตาร์เบิร์ดคืนดิ
เร็ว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 คนละร้อยเร็วเร็วได้หอมเจ้าโคนละ
กับอาจารย์มือ อาจารย์มือแซก
เต้ยอาจารย์เต้ยมา
อาจารย์เต้ยครับ
เร็วเร็ว
เออ อาจารย์เต้ย
อ้าว
ย่านกล้อง
ย่านกล้องปะนะมันก็ต่อดอกลูกย่างเข้ามา
อย่าไปย่าน ต่อไปนี้แม่แม่กะทิให้เออ
ไม่ถ้าออกกล้องปุ๊บเดี๋ยวมื้อแรงเธอจะได้มาลัยเลย
เออ
ต่อไปนี้แม่แม่กะทิจ้างหอมมือละร้อยสองร้อย
ใช่เออนั่นเน้นว่าเอ อ
มือละร้อย
แล้วว่าเราย่านกล้องปะนะว่ามือแรกเราสิหมานเด้อ
เอาเลยอาจารย์เต้ยให้เพื่อนหอมข่อยซะข่อยบ่หอม
เอามาเรื่อยๆพรุ่งนี้ก็ได้อีกนะโอ้ย
เอาเอา
เอ้ย หนีหนี
เป็นตัวอีหยังมาอีก
อีพลิหีมออกไปเลยหนีกูแล้วเร็ว
จะเล่นเป็นได้
พ่อวัดเขาจะไปแล้วนั่น
เร็วเร็วเธอเอาหอมก่อน โอ้ยบอกเขาอีฝนหนีก่อน
เอา เร็วๆเอาอีหลีร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
อีกคนหนึ่งร้อยหนึ่งเอาพ่อวัด
มาแม่จันเต้ยมา
มาแม่ลูกมาแม่
เฮ้ยมาอย่างนี้
น้ำแน่น้ำเนี่ย
พ่อวัด
ไปแม่ เดี๋ยว
นี่นี่นี่
น้ำแน่
เร็ว
น้ำแน่ขึ้นมาจับมวยแต่เงินลอย
หย่อนหย่อนอีหลีไปเลย
ร้อยหนึ่งนะกล้อง ยันกล้องติเอ้า
ให้พ่อวัดหอมก็ได้มา
จุบไปเลย
แล้วจุบไป
เออเขาอยาก
เอามาเอามาเอาบอกเขาว่าเอา
เดี๋ยว
เออมาเอามาเอาซื้อมาเอามาเอา
อันนี้ของน้องมะนาวเร็วๆน้องอันน้องลูกมะนาวลูกไส้
พอหลอดหอมแล้วเนี่ย
หอมนะ
หอมนะ เออ ไปเจ้าบาทดีครับไปเจ้าบาทเลย
ไอ้ซื่อๆบอกครับแต่นี่
บ๊ายบาย ไอซีซีครับนี่แหละครับบ๊ายบาย
กำลังใจกำลังใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ได้สิ้นมาให้ได้สิ้นอีกจังน้อยนี่ละ
พรุ่งนี้ตอนพรุ่งนี้โอ้ยอยากดูคลิปนี้อีกจังทุกเช้าตายแล้ว
เออ พรุ่งนี้มาหอมเอาใหม่
หอมให้ดูหน่อยหอมให้ดูหน่อย
น้องล่ะน้องว่าได้หอมตีน้องมันออกสาธารณะบ่ได้
โอ้ยว่าอยาก หอมพวกเดียวกันบ่ได้
โอ้ยหนีได้นะอีนี่
คนอยากโอเคครับ
รถจะฉีดยาคักเด้อ
ทีดีแปดสี่
ไรเรื่องคุณแม่ไพสิว่าอยากเอาไหม
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
เขาให้มึงบ่
จุบแล้ว เขาบ้าหายดีนะขั้นสุกการสุกกัน
เขาให้ตานักดนตรี
ครับสวัสดีครับไปเจอกันครับผม
เป็นอีหยังเขาเป็นฤาษี
ยังไปไม่ได้นะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วแม่แก้วมา
คันนี้แหละครับ
เอ้ามันเป็นสีดำไม่ใช่เหรอลูก
อุ้ยลืมกินป๊อปคอร์นให้หมด
อะไรอ่ะ
ไปดูหนังผีมา
อุ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ
เอาขึ้นเหนียว
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
มักคัก
เป็นเบื้องหนังกันเตี่ย
ไปเบื้องหนังมาครับ
พักอยู่บุรีรัมย์กันติลูกคือยังเห็นพากันโดดน้ำตุ่มๆอยู่
ไปโดดน้ำโดดโอ้ยมวนวันสั่น
ชุดไหนเนี่ย
พี่เนไปกับประวัติ
โอ้อันจะว่าทีมงานอันเขาบางแง่
กูเอพี่เป่าแม่ไปเบิด
เบิดแล้วที่หมอล
ทีมบางแง่
แม่
โอ้มือเจ้ากันไหนเนาะ
ำบ่ส่วนพอหลอด
บ่ได้คนละคัน
มันก็
คนละขี่รถคนละค่าเป็นล้าน
โอ้ราคาเป็นล้าน
ขี่ราคาค่าแสน
มันก็บอลอดหรอกกี่แบบ
อืม
คือโอ้ยเกือบ
เราขี่รถเราขี่รถหลายหน้าต่างเออ
บ่ได้แม่นสองประตู
คนธรรมดานั่งมาได้รถ
มาจูบก่อน
ลุกก่อนเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยังอีกวะนี่โอ้ยบาทเดียวโอ้ยไปอีกแล้ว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 ไปแล้วเออรถผู้ใดล่ะซูซูกิอืม
มึงอย่าสะกิดเจ้ากระจก
โอ้
เดี๋ยวได้ยินบ่
มาตัวมือเด้อแม่
มันไม่ได้ยินแล้วมันหนี
แม่ มาตัวมือเด้อมาเจอเงินค่าตัวตัวมือแล้วของมัน
ลงรถแล้วบ่ไปแล้ว bye bye ลูก bye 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 เดินทางปลอดภัยจ้าครับพี่น้องไปแล้วครับทุกท่านครับขอบคุณทุกการติดตามครับช่องยายไม Official คลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ